วันนี้ขึ้น หนึ่ง แค่นี้เดี๋ยวเจ้าหน้าที่ก็
ได้ครับ เดี๋ยวว่าพวกกันมาคัดกรอง อ่า
ถ้า positive ถ้าพบว่าป่วยก็เอาเข้าระบบทำการสอบสวนใหม่หาผู้ป่วยเอ้ยขอขอใหม่หาผู้สัมผัสเสี่ยงสูงใหม่ไปเรื่อยๆนะครับจนหมด นะครับแต่เนื่องจากเป็นพื้นที่แพปลาและวัฒนธรรมของคนเรือเนี่ยค่อนข้างที่จะมีความใกล้ชิดกันค่อนข้างที่จะมาก นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยระบบอย่างนี้ขอขออนุญาตนำเสนออย่างนี้ว่าระบบตอนนี้นะครับไอ้ระบบแรกเนี่ยเราทำเสร็จแล้ว ได้ผู้ป่วย สิบสาม คนผู้สัมผัสเสี่ยงสูง หกสิบห้า คนซึ่งเข้าสู่ระบบการกักตัวเรียบร้อยแล้วพอมันจะตรวจพอแล้ว test แป๊บเดียวมันตรวจเจอเลยแล้วเรา confirm ใช่ไหมครับพอเจอปุ๊บเอาเข้าโรงพยาบาลสนามหลังจากนั้นเนี่ยผู้สัมผัสเสี่ยงสูงก็ quarantine เป็น boat เป็น boat เป็น quarantine ทั้งเรือนะฮะแล้วก็เมื่อกี้ได้ไปดูกับท่าน รองวิชาแล้วอาจจะมีท่าหรืออาจจะเป็นทิ้งสมอเหมือนที่ท่านว่าก็ก็ว่ากันไปเนี่ยนั่นคือใน step ถัดไปครับท่านครับ